สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันในวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องพลังงานพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยค่ะ นั่นคือธาตุดิน หรือที่เรียกว่าปฤถวีธาตุในมุมมองของโหราศาสตร์เวท ซึ่งธาตุดินเนี่ยเป็นรากฐานของความมั่นคง การบำรุงเลี้ยงแล้วก็ความอดทน ส่งผลโดยตรงเลยกับคนที่เกิดในราศีธาตุดิน คือพฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ ปกติแล้วเนี่ยคนราศีเหล่านี้เขาจะมีธรรมชาติที่เอ่อค่อนข้างหนักแน่นมั่นคงนะคะ เหมือนผืนดินเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะบางทีความมั่นคงมากๆเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นแบบว่าความแข็งกระด้างไป หรือบางทีก็ยึดติดเกินไปในเรื่องความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาดูกันค่ะว่า ปัญญาจากพระแม่ปารวตีจะเข้ามาช่วยสร้างสมดุลในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง โดยอ้างอิงจากแนวคิดปารวตี ปรัชญาแห่งธาตุดินและราศีกันค่ะ
ใช่ครับ ธาตุดินในโหราศาสตร์เวทเนี่ยมันสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าสถิรตวะนะครับ คือมันคือความแน่วแน่ ความมั่นคง แล้วก็ความสามารถที่จะทำให้สิ่งที่เอ่อเป็นนามธรรมเนี่ยมันจับต้องได้จริงขึ้นมา อันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นเลยของคนราศีธาตุดิน เขาจะมองหาความไว้วางใจ ความมั่นคงที่มันชัดเจนมากๆในความสัมพันธ์ครับ แล้วในแง่นี้เอ่อพระแม่ปารวตี ท่านเป็นธิดาแห่งขุนเขาหิมาลัย ก็ทรงเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบเลยครับ ของปัญญาแห่งธาตุดิน พระองค์คือศูนย์รวมของความอดทน การบำรุงเลี้ยง แล้วก็ความแข็งแกร่งที่อ่อนโยน ซึ่งปัญญาของพระองค์นี้แหละครับ ที่จะนำทางชาวราศีธาตุดิน ให้เขาเจอความสมดุลได้
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจแก่นปัญญาของพระแม่ปารวตี แล้วก็ดูว่าปัญญานั้นจะช่วยปรับสมดุลให้ชาวราศีพฤษภกันมังกรได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ให้มันหยั่งรากได้มั่นคง แล้วก็มีความสุขด้วย อืม งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ เริ่มต้นที่แก่นแท้ของพระแม่ปารวตีก่อนเลยนะครับ การที่พระองค์ทรงเป็นธิดาแห่งหิมาลัยเนี่ย มันบ่งบอกถึงความอดทนที่ยิ่งใหญ่มากๆ ความสามารถในการรองรับแล้วก็การบำรุงเลี้ยงสรรพสิ่ง คือเหมือนผืนดินที่ให้ชีวิตเลยครับ
นึกภาพตามเลยค่ะ แล้วอย่างความรักที่พระองค์มีต่อพระศิวะ อันนี้ก็ไม่ใช่แค่แบบอารมณ์ชั่ววูบเนอะ แต่มันคือตบะ คือการบำเพ็ญเพียรที่ยาวนานมั่นคงมากๆ แสดงถึงความแข็งแกร่งที่เอ่อน่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ตลอดเวลา เหมือนหินผาแต่ก็มีดอกไม้งามได้
ใช่ครับ จุดนี้ให้ปัญญาที่สำคัญมากเลย คือความรักที่มั่นคงเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องแข็งกระด้างเสมอไป มันคือการหยั่งรากที่มีความหนักแน่น แต่อ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เหมือนภูเขาที่แบกรับทุกอย่างได้ แต่ก็เป็นแหล่งกำเนิดของสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต นี่คือความสมดุลที่พระแม่ปารวตีทรงเป็นแบบอย่าง แล้วก็ส่งอิทธิพลต่อราศีธาตุดินโดยตรงครับ
อ๋อ หมายความว่าปัญญาของพระองค์จะมาช่วยยกระดับความมั่นคงตามธรรมชาติของชาวราศีธาตุดิน ให้มันกลายเป็นความแน่วแน่ที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นทำให้สามารถรักได้มั่นคง แต่ก็ไม่ยึดติดเกินไป สามารถดูแลคนอื่นได้โดยที่ไม่สูญเสียความสุขของตัวเอง แล้วก็ยังเติบโตได้เรื่อยๆ โดยไม่เสียความเป็นตัวเองไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเรียนรู้ที่จะสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งข้างใน กับความอ่อนโยนข้างนอก
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ราศีแรกกันเลยดีกว่า ราศีพฤษภหรือวฤษภราศีนะคะ ราศีนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์หรือชุกระทำให้ชาวพฤษภเนี่ยจะรักความสวยงาม ความสุขสบายทางผัสสะ แล้วก็ต้องการความมั่นคงมากๆในความสัมพันธ์ เขาจะมีความสุขกับความผูกพันที่แบบว่า อบอุ่นจับต้องได้ แต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคืออะไรคะอาจารย์
ครับ ความต้องการความมั่นคงกับความผูกพันที่มันเหนียวแน่นมากๆเนี่ย บางทีนะครับมันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกอยากครอบครองได้ หรือว่ายึดติด หรือบางทีก็ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงไปเลย ซึ่งปัญญาของพระแม่ปารวตีสำหรับชาวพฤษภเนี่ยจะมาในรูปของปางพระแม่อนปูรณาครับ
พระแม่อนปูรณา
ใช่ครับ เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็การหล่อเลี้ยง พระแม่อนปูรณาท่านสอนว่า ความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการครอบครองนะ แต่มันมาจากการให้การแบ่งปัน แล้วก็ความกตัญญูหรือเซวานะครับ เหมือนทุ่งนาที่มันอุดมสมบูรณ์ได้ก็เพราะได้รับการดูแลด้วยความเคารพ ไม่ใช่สวนสวยๆที่เราไปล้อมรั้วไว้ดูคนเดียว ความรักคือการบำรุงเลี้ยง ไม่ใช่การกักขังครับ
โอ้โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ จากที่ต้องการเป็นเจ้าของ กลายมาเป็นความสุขจากการเป็นผู้ให้ การดูแล เหมือนมีคำสอนที่ว่าเอ่อสิ่งที่คุณบำรุงเลี้ยง คุณไม่จำเป็นต้องครอบครอง สิ่งที่คุณแบ่งปันจะคงอยู่กับคุณตลอดไป
ใช่ครับ มันตรานี้สะท้อนแก่นแท้เลย จริง ๆ ในทางโหราศาสตร์ ถ้าพื้นดวงดีนะครับ มีดาวศุกร์ที่ได้รับการส่งเสริมในทางที่ดีเนี่ย ชาวพฤษภก็จะสามารถรักได้ลึกซึ้งมากๆ แต่ก็ยังคงความเป็นอิสระได้ มีความภักดีที่มาพร้อมกับความเบิกบานใจ คล้ายๆ กับความเอื้อเฟื้อของพระแม่นั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ ต่อไปเป็นราศีกันหรือกันยาราศีนะคะ ราศีนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพุธหรือบูดาทำให้ชาวกันจะมีลักษณะแบบว่าช่างวิเคราะห์ ชอบความเป็นระเบียบ เน้นการปฏิบัติ แล้วก็มักจะแสดงความรักผ่านการบริการการช่วยเหลือ หรือการปรับปรุงแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้มันดีขึ้น แล้วความท้าทายของชาวกันคืออะไรคะ
คือความใส่ใจในรายละเอียดกับการมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบเนี่ยแหละครับ บางทีมันอาจจะทำให้ชาวกันกลายเป็นคนเอ่อช่างติ ช่างวิจารณ์ หรือวิตกกังวลได้ง่าย หรือบางครั้งก็อาจจะเก็บกดความรู้สึกตัวเองเอาไว้ ไม่ค่อยแสดงออกมาตรงๆ เพราะกลัวความไม่สมบูรณ์แบบ ปัญญาของพระแม่ปารวตีที่ส่งมาถึงชาวกัน จะฉายผ่านปางพระแม่เคารี หรือเการีครับ เทพีแห่งความบริสุทธิ์และการแยกแยะ
พระแม่เคารี
ครับ พระแม่คารีท่านสอนว่าความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง มันไม่ใช่การไม่มีที่ติเลยนะ แต่มันคือความครบถ้วนในตัวเอง คือความสามารถในการรับใช้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ด้วยความเมตตา ไม่ใช่ทำไปเพราะหน้าที่ หรือเพื่อจะไปแก้ไขข้อบกพร่องอย่างเดียว ปัญญานี้จะช่วยเปลี่ยนการวิเคราะห์ที่อาจจะนำไปสู่การตัดสิน ให้กลายเป็นการหยั่งรู้ที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วก็เปลี่ยนการบริการให้เป็นการกระทำที่ศักดิ์สิทธิ์จากใจจริงครับ
เหมือนเป็นการเตือนใจด้วยมนตราที่ว่า อย่าขัดกระจกจนลืมส่องดูตัวเองใช่ไหมคะ ให้หันมาดูแลใจตัวเอง ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบบ้างแทนที่จะมัวแต่ไปแก้สิ่งภายนอก
ถูกต้องครับ ชาวกันจะได้เรียนรู้ว่าความรักจริง ๆ มันต้องการความจริงใจ ความเข้าใจ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบที่ไร้ตำหนิ พอดาวพุธดาวศุกร์ในดวงชะตาสมดุลกันดี พวกเขาก็จะพบความสุขในความสัมพันธ์ที่มันสงบและมั่นคง จากการบริการด้วยใจที่เปิดกว้างจริง ๆ
หรือชานี ชาวมังกรนี่เปรียบเหมือนผู้สร้างรากฐานเลยนะคะ เป็นผู้รักษาคำมั่นสัญญา ให้ความสำคัญกับวินัย ความรับผิดชอบ ความมั่นคงระยะยาว เขามักจะแสดงความรักผ่านการปกป้อง การทำหน้าที่อย่างแข็งขัน จุดนี้มีด้านที่ต้องระวังไหมคะอาจารย์
มีครับ มีบางครั้งการมุ่งมั่นในหน้าที่ความรับผิดชอบมากๆ เนี่ย อาจจะทำให้ชาวมังกรดูเย็นชา เคร่งขรึม หรือบางทีก็หลงลืมความอ่อนโยนไป หรืออาจจะยึดติดกับกฎเกณฑ์โครงสร้างมากเกินไปจนขาดความยืดหยุ่นทางอารมณ์ไปบ้าง ปัญญาของพระแม่ปารวตีสำหรับชาวมังกร จะมาในรูปของพระแม่ทุรคาหรือดูรกาครับ เทพีแห่งพลังอำนาจภายในที่มาพร้อมกับความเมตตา
พระแม่ทุรคา
พระองค์ทรงรับภาระที่ยิ่งใหญ่มากๆ ด้วยความสงบ ด้วยพลัง แต่ไม่เคยสูญเสียความเมตตาเลย พระองค์สอนว่าโครงสร้างที่แข็งแรงเนี่ยมันดี แต่ถ้ามันไม่มีจิตวิญญาณ ไม่มีความอบอุ่น มันก็เป็นแค่ป้องปราการไม่ใช่บ้านนะครับ
อ๋อ เพราะฉะนั้นคำสอนสำหรับชาวมังกรก็คือ ความรับผิดชอบที่สูงที่สุดในความสัมพันธ์ จริง ๆ แล้วคือการสร้างความสุขร่วมกัน ไม่ใช่แค่การทำตามภาระผูกพันที่มันเอ่อปราศจากความรู้สึก เหมือนมีมนตราที่ว่าสร้างความรักดั่งสร้างวิหาร ด้วยความแข็งแกร่ง ความอดทนและความสุข
ใช่เลยครับ คือการสร้างความมั่นคงที่มันไม่ได้มาจากความกลัว หรือการควบคุม แต่มาจากความรัก ความอดทน และก็ความปรารถนาดีร่วมกัน ในทางโหราศาสตร์ พอดาวเสาร์ได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวศุกร์หรือดวงจันทร์เนี่ย ความแน่วแน่ของชาวมังกรก็จะกลายเป็นการอุทิศตนที่ศักดิ์สิทธิ์ คือมีทั้งความรับผิดชอบและปัญญา ไม่แข็งกระด้างหรือควบคุมจนเกินไปครับ
พอฟังทั้งสามราศีแล้วนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าปัญญาของพระแม่ปารวตีเนี่ยเข้ามาช่วยปรับสมดุลแกนหลักของธาตุดินจริง ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ ภูมิธาตุหรือธาตุดินเนี่ยมันคือหลักการของการค้ำจุน ความอุดมสมบูรณ์ และก็ความอดทน พระแม่ปารวตีทรงเป็นศูนย์รวมของพลังงานนี้อย่างแท้จริงเลย พระองค์คือขุนเขาที่มั่นคงอดทนต่อทุกสิ่ง แต่ขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตและการบำรุงเลี้ยงด้วย
ปัญญาของพระองค์จึงเหมือนเป็นการแปลธาตุเลยนะคะ เปลี่ยนความแข็งกระด้างที่อาจจะเกิดขึ้น ให้กลายเป็นความยืดหยุ่น เปลี่ยนความยึดติด ให้กลายเป็นความแน่วแน่ที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ถ้าจะให้สรุปเป็นหลักการสำคัญสัก สาม ข้อที่ชาวราศีธาตุดินเรียนรู้จากพระแม่ได้เนี่ย น่าจะเป็นอะไรบ้างคะอาจารย์
อืมน่าจะสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ข้อแรกคือความมั่นคงที่ไม่หยุดนิ่ง หรือ stable fluidity คือเหมือนภูเขาที่ดูมั่นคง แต่มันก็มีการเปลี่ยนแปลง มีชีวิต มีสายน้ำไหล มีต้นไม้เติบโต ความรักก็เหมือนกัน ต้องมั่นคง แต่ไม่ตายตัว ต้องเปิดรับการเติบโตการเปลี่ยนแปลงได้ด้วย ข้อ สอง คือความภักดีที่ไม่ควบคุม หรือ devotion without domination ความรักของพระแม่คือการรอคอยด้วยศรัทธา ไม่ใช่การไปเรียกร้องหรือควบคุม อันนี้สอนให้รู้ว่าความภักดีที่แท้จริงมันเกิดจากความเข้าใจ ความไว้วางใจ ไม่ใช่ความกลัว และข้อ สาม คือ หน้าที่ที่เปี่ยมด้วยความสุข หรือ duty with delight การทำหน้าที่การรับผิดชอบในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์และยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อมีรากฐานมาจากความสุขความเต็มใจ พันธะต่างๆ ควรจะเป็นการยกระดับไม่ใช่การกักขังครับ
โห หลักการทั้ง สาม ข้อนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะว่า ความสัมพันธ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปัญญาของพระแม่ จะกลายเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย มั่นคง แข็งแกร่งเหมือนหิน แต่อ่อนโยนแล้วก็ให้ชีวิตเหมือนผืนดินจริง ๆ
ใช่ครับ แล้วในเชิงโหราศาสตร์ เราอาจจะมองเห็นอิทธิพลพวกนี้ผ่านดาวเคราะห์หลัก ๆ อย่างดาวศุกร์นะครับ คือเรื่องความรัก การบำรุงเลี้ยง ความสุข ดวงจันทร์ก็คือความมั่นคงทางอารมณ์ ความอ่อนโยน แล้วก็ดาวเสาร์เรื่องความรับผิดชอบ ความอดทน รวมไปถึงภพเรือนที่ สอง สี่ และ เจ็ด ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคุณค่า ครอบครัว และก็ความสัมพันธ์คู่ครอง พอสิ่งเหล่านี้ในดวงชะตาสะท้อนพลังงานที่ดีออกมา มันก็จะส่งเสริมให้เกิดความสมดุลตามแบบฉบับของพระแม่ได้ครับ
ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่น่าสนใจจริง ๆ ถ้าจะใช้ภาพเปรียบเทียบนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินแล้ว พระแม่ปารวตีก็ทรงเป็นเหมือนภูเขาจริง ๆ นั่นแหละ พระองค์สอนให้เห็นว่า ความรักที่มั่นคง มันต้องอดทนต่อทุกสภาวะได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องสามารถเบ่งบานให้ชีวิตได้ด้วย ไม่ใช่เป็นแค่ก้อนหินแข็งๆ กระด้างๆ ปัญญาที่พระแม่มอบให้ จึงเป็นเหมือนศิลปะแห่งการหยั่งรากและเติบโตไปพร้อมๆกัน คือการหยั่งรากลงในความมั่นคง แต่ไม่แข็งทื่อตายตัว สามารถบำรุงเลี้ยงคนอื่นได้ โดยไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง และรับผิดชอบหน้าที่ได้โดยไม่สูญเสียความสุขไป อืม
ใช่ครับ และถ้ามองให้ลึกลงไปอีก ในทางปรัชญา พระแม่ปารวตีสะท้อนหลักการเดียวกับพระแม่ธรณี หรือภูมิเดวีเลยนะครับ คือพลังแห่งการหล่อเลี้ยง การค้ำจุน การสร้างสรรค์ และการฟื้นฟู เมื่อชาวราศีธาตุดินสามารถเชื่อมโยงกับพลังงานนี้ได้ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็จะไม่ได้เป็นแค่การอยู่ร่วมกันเฉยๆ แต่จะกลายเป็นเหมือนระบบนิเวศอันศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนแล้วก็มอบชีวิตชีวาให้แก่กันและกันอย่างแท้จริงเลยครับ
สรุปได้เลยนะคะว่า ปัญญาของพระแม่ปารวตีเนี่ยช่วยให้ชาวราศีธาตุดิน ทั้งพฤษภกัน แล้วก็มังกร ค้นพบจุดสมดุลในธรรมชาติของตัวเองทำให้ความสัมพันธ์สามารถหยั่งรากฐานลงในความมั่นคงที่สงบสุขและศักดิ์สิทธิ์ได้จริง ๆ ชาวพฤษภก็เรียนรู้ที่จะสุขจากการให้ไม่ใช่ครอบครอง ชาวกันย์เรียนรู้ที่จะบริการด้วยใจ ไม่ใช่การตัดสิน และชาวมังกรก็เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบอย่างมีความสุข ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ไปวันๆ
ครับ และคำสอนสุดท้ายที่อาจจะครอบคลุมทั้งหมดอาจจะเป็นดังนี้นะครับ ให้ความรักของคุณเป็นดังผืนดิน สงบนิ่งแต่ไม่หวั่นไหว อดทนแต่ให้ไม่สิ้นสุด แข็งแกร่งพอที่จะโอบอุ้ม และอ่อนโยนพอที่จะให้เติบโต นี่คือสภาวะสมดุลที่ทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มั่นคงแล้วก็หล่อเลี้ยงชีวิตอย่างแท้จริงครับ
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อชีวิตเราล่ะคะ คำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะคะก็คือว่า เราจะนำหลักการเรื่องการหยั่งรากอย่างมั่นคง แต่ยืดหยุ่น การมีความแข็งแกร่งที่มาพร้อมความอ่อนโยน และการทำหน้าที่อย่างมีความสุขเนี่ย ไปปรับใช้นอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวได้ยังไงบ้าง อาจจะลองนึกถึงเป้าหมายชีวิต การทำงานหรือบทบาทอื่น ๆ ที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันดูนะคะ
ใช่ครับ การเข้าใจหลักการเหล่านี้ก็ให้ภาพรวมและก็แง่คิดที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าแต่ละคนก็มีรายละเอียดในดวงชะตาที่แตกต่างกันไป สำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกถึงดวงชะตาเฉพาะบุคคลจริงๆ เพื่อนำไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตอย่างละเอียดแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้น การได้รับคำแนะนำเฉพาะบุคคลก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากครับ
แน่นอนเลยค่ะสำหรับผู้ที่ฟังแล้วสนใจนะคะ อยากจะเข้าใจดวงชะตาของตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อนำไปใช้วางแผนชีวิตในด้านต่างๆ ให้ราบรื่นไม่ผิดพลาด สามารถติดต่อเพื่อจองคิวปรึกษาดวงชะตาส่วนบุคคลกับอาจารย์เดวีอาสนะได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาสนะ ดอท คอม ค่ะ จะได้รับข้อมูลเชิงลึกที่เหมาะกับดวงชะตาของแต่ละท่านโดยเฉพาะเลยค่ะ